สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เราก็ ยืนอยู่เราก็
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่แอนเล่นจริง
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าเจ็บจริงอะไม่ใช่เขาหรอกครับ
คือถามนิดนึงนะแอนถามนิดเดียวเหอะอย่างสมมุติถ้าเกิดนุ้ยโดนแอนตบอะสมมติตบเบาๆตบหลอกๆเลยนะสมมติรับแล้วอันนี้คนดูนะคนดูดูนะอันนี้คือตบหลอกนี่น่ะ
ว่า
fake ไหม fake ไหมแต่ถ้าสมมุติว่า
อ้าวทำไมไม่ช่วยกันล่ะฮะ
การแสดง fake เขายืนอยู่แล้วก็ เห็นป่ะ ความโอแสบมือเหมือนกันนะขอโทษนะลูก
เห็นไหมเห็นไหม
เข้าใจความรู้สึกพี่แล้วฮะ
โดย เข้าใจ
หนูเข้าใจความรู้สึกพี่แล้วฮะ
ยังครับ
เข้าใจยังเข้าใจจ่อยยัง
เข้าใจพี่แล้วแต่ไม่เข้าใจพี่แอนเลยฮะตอนเนี้ย
เป็นรอยนิ้วเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นรอยนิ้วจริงด้วยอ่ะแอนมือหนักแอนขอโทษนะ
นุ้ยอ่อนไหวนุ้ยเขียวง่ายช้ำง่ายครับพี่แอนไม่ต้องขอโทษหรอกฮะ
เราก็ยืนอยู่เราก็
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่แอนเล่นจริง
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่าเจ็บจริงอะไม่ใช่เขาหรอกครับ
คือถามนิดนึงนะแอนถามนิดเดียวเหอะอย่างสมมุติถ้าเกิดนุ้ยโดนแอนตบอะสมมติตบเบาๆตบหลอกๆเลยนะสมมติรับแล้วอันนี้คนดูนะคนดูดูนะอันนี้คือตบหลอกนี่น่ะ
ว่า
fake ไหม fake ไหมแต่ถ้าสมมุติว่า
อ้าวทำไมไม่ช่วยกันล่ะฮะ
การแสดง fake เขายืนอยู่แล้วก็ เห็นป่ะ ความโอแสบมือเหมือนกันนะขอโทษนะลูก
เห็นไหมเห็นไหม
เข้าใจความรู้สึกพี่แล้วฮะ
โดย เข้าใจ
หนูเข้าใจความรู้สึกพี่แล้วฮะ
ยังครับ
เข้าใจยังเข้าใจจ่อยยัง
เข้าใจพี่แล้วแต่ไม่เข้าใจพี่แอนเลยฮะตอนเนี้ย
เป็นรอยนิ้วเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นรอยนิ้วจริงด้วยอ่ะแอนมือหนักแอนขอโทษนะ
นุ้ยอ่อนไหวนุ้ยเขียวง่ายช้ำง่ายครับพี่แอนไม่ต้องขอโทษหรอกฮะ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ